แหม่เฮ้ยแหม่ว่างยิงได้แต่ละโลกว่างอินหนาแต่ละเกมครับลากเลือดกับแมนยูเอาแต่วันนี้ก็นะได้ก็ดีใจด้วยครับแต่ว่ารูปทรงเผาเหมือนเดิมครับเผาเหมือนเดิมเกมรุกไม่ไรเลยแมนยูนี่ครับ <laughs> เป็นเพื่อนแรกคิดว่ามันพื้นมั้งครับวันนี้คอมเมนต์มาได้นะครับ กว่าจะชนะคู่แข่งได้แต่ละเกมครับ โอ้โหทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้กว่าจะยิงคู่แข่งได้แต่ละเกมแต่ละลูก แล้ววันนี้นะครับเจอทีมอย่างฟูแล่ม ซึ่งเอาตรงๆนะฟูแล่มไม่ได้มีอะไรเหมือนกันนะครับ ฟูแล่มก็อย่างที่บอกไปครับตอนนี้มีปัญหาเป็นอย่างมากกับเกมรุกหลังจากที่เสียอเล็กซานดรามิโตวิชไปให้กับอัลฮิลานฤดูกาลนี้เพิ่งจะยิงคู่แข่งได้แค่9ลูกครับ แต่วันนี้ครับแมนยูโอ้โหการสร้างสรรค์เกมรุก ทีมอย่างฟูแล่มครับ ยิงแมนยูได้เยอะกว่านะสร้างโอกาสในการจบประตูได้18ครั้งแมนยูมีโอกาสสร้างสรรค์เกมรุกได้แค่12ครั้งเท่านั้นนะครับนี่คือความน่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชั่วโมงนี้นะครับเกมรุกฝืดมาก เกมรุกที่คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธสำคัญของยุคของเอริกเทนฮากครับตอนนี้น่าเป็นห่วงสุดๆครับ โดยเฉพาะลาสมุทฮอยลุนตอนนี้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก8เกมแล้วนะครับยังยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวครับและก็ไอตัวที่ลงมานะครับอย่างกานาโชวันนี้ครับมีจังหวะที่ตอกส้นโทษนะครับทำบ้าอะไรครับจังหวะตอกส้น แต่ว่ามันก็พยายามเล่นแหละครับมันก็พยายามเล่นเข้าใจได้ ฟาคุนโดเปเยสตรีลงมาก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับแอนโทนีทรงเดิมเหมือนเดิมยังดีครับวันนี้ที่ยังมาได้ลูกยิงผีจับยัดของบรูโน่ในช่วงท้ายเกมนาทีบาปครับ ก็ถือว่าดีใจด้วยกับการชนะของแมนยูนะครับน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาเอาละครับหลังจากนี้มันก็เป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ยากมากนัดหน้าเกม UCL จะบุกไปเยือนทีมอย่างโคเปนเฮเกน ก็มีโอกาสที่ชนะได้แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับลูตันนะครับ มีโอกาสลุ้นชนะ3เกมรวดเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาก็ต้องเอาไว้ได้นะครับ3เกมนี้ ส่วนทรงการเล่นครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นห่วงจริงเป็นห่วงมากๆนะครับก็คือวันนี้ดีใจแหละครับที่แมนยูกลับมาชนะได้แต่ก็ถือว่าทรงการเล่นครับโอ้โหใช้คำว่าไม่มีอะไรเลยครับไม่ได้เลยครับไม่ได้สักนิดเดียวครับไม่ได้สักแมวครับ น่าเป็นห่วงครับน่าเป็นห่วงแต่อ่ะก็ชนะเกมนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับแฟนบอลแมนยูทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกันเนาะ รูปเกมในเกมหน้าก็ขอให้ดีขึ้นเป็นตามลำดับแล้วกันนะครับแต่ผมกลัวมากๆเล่นทรงนี้นะครับกลัวจะเข้าอีรอบเดิมนะครับเล่นกับทีมอย่างฟูแล่มนะ ได้ขนาดนี้กว่าจะชนะได้ลากเลือดครับแต่ถ้าเกิดเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลเจอกับทีมแบบบาเยิร์นเจอกับทีมระดับชั้นนำของพรีเมียร์ลีก น่าเป็นห่วงครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมที่เพิ่งจบลงไปนะครับระหว่างแมนยูกับฟูแล่มนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ